ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับเช้านี้นะครับ แอดกะ ได้อยู่ที่ วัดป่าดงนาเพลินนะครับซึ่งแม่บัวก็ได้ห้องแอดไป ถ่าย ตัวเลขแนวทางฝาก เอฟ ซี นะครับซึ่งอยู่ที่ต้นไม้ ต้นเก่านะครับ งวดนี้งวดที่หกนะครับ พลาดงวดหนึ่ง งวดที่ผ่านมาพลาดงวดหนึ่งงวดนี้งวดที่หก กับบ่รู้ว่าจะเข้าหรือบ่นะครับกลับมาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับซึ่งแม่บัวเฝ้าอยู่ที่ต้นไม้ต้นดังกล่าวนะครับ อยู่ที่วัดป่าดงนาเพื่อน นะครับ นี่ครับที่ได้ ผ้าเจ็ดสีมาผูกให้ก็เพราะว่าเพิ่นให้ถูก ต่อช่วงกันสี่งวดนะครับแต่ว่าแอดได้ สองงวด สองงวดหนึ่ง จะได้กินแมงมดบ่ได้นะครับ ได้ถูกแต่ไม่ได้ตังค์นะครับเพราะว่าฉลากหมดนะครับงวดนี้ จะเป็นจังไดนั่นเบิ้งพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับแม่บัวเห็นตัวใด เห็นตัวใดบัดนี้ ครับ
เห็นหนึ่งห้า
ยี่เซลบัตรให้หนึ่งหา ใส่
นี่เลขหนึ่งห้า นี่เลขห้านี่เลขหนึ่ง ด้านนี้ก็แมน
เห็นเห็นทั้งใดแน่บัด
ด้านนี้ก็มี
เอา
ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นโลด
ลองมึงดู งวดที่หกจะเป็นจังใด
มานอนอยู่นี่แหละเมื่อคืนนี่ก็ได้ยามมื้อเช้าเพิ่นว่ามาเบิ่งเอาเด้อเลขว่าซั่น
โอ้งวดที่หกจะเข้าบ่ อ่าที่ใดงวดที่ห้าจับจับตัวเลขพลาดนะครับ งวดที่ห้าจับตัวเลขพลาดมีเจ็ด ห้าสาม แต่ไปจับอยู่ที่
เห็นบออยู่เทิงคุณ
กับศูนย์สี่ไป
ห้าหนึ่ง
จับผิด หาหนึ่งห้าหนึ่งห้า
เพิ่นให้ หนึ่งห้าห้าหนึ่งอ่ะล่ะ แม่บัวฝันแล้วเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่าเบิ่งอยู่นี่ล่ะ เมื่อคืน
เพิ่นบอกให้มาเบิ่งอยู่นี่
แม่บัวมาแต่เมื่อคืนนี่ มานอนอยู่นี่ บ้านทอนน้ำเพิ่นนี่ เพิ่นก็เคยให้เนาะ แม่บัวว่าสิได้อยู่แล้ว
ใส่สีดูสีดู
แต่มันอยู่สูงเนี่ย เห็นบ่ แต่อยู่ต่ำๆแม่บัวเห็นคักด้านหลัง
โอ้คือมืดออกมา โอ้นั่นดิห้านั่น หนึ่งห้า หนึ่งห้าเอ้าคือมีเจ็ดนั่นมาบัดนี้ เอ้า
อันนี้หนึ่งหาชัดเจนต้น
งานหนึ่งห้า อยู่สูงสูงนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับอยู่สูงสูง อยู่ช่วงนั้นนะครับหนึ่งห้าเห็นบ่ครับแต่ว่าเจ็ดอยู่ฝั่งนี้นะครับ เจ็ดมาอยู่ห่างนะครับ
อยู่เพิ่นสิให้สามตัว
เอาคือบ่อยู่คือบ่อยู่น้ำกันเนาะบัด หนึ่งห้าเอ้าคือสี่เจ็ดบ่เฮ้ยนี่นี่นี่เห็นบ่ เบิ่งผ่านกล้องเนาะ เห็นบ่นี่นี่ นี่นี่นี่เห็นบ่ สี่เจ็ดบ่นั่น หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดเด่นเนี่ยเห็นบ่
อืม
สี่เจ็ดเลย
เอฟ ซี ให้เพิ่นเบิ่งเอาตัว
หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดนะครับ
อืม
เนี่ยสี่เจ็ดนี่หนึ่งห้า
แต่หนึ่งหานเห็นชัดเจนคัก
หนึ่งห้าอยู่สูงสูงนี่เด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับเห็นบ่หนึ่งห้าเห็นกันบ่เนาะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ หนึ่งห้า เดี๋ยวนะครับสี่เจ็ด นี่ครับช่วงนี้ช่วงนี้จะเห็นเป็นสี่เจ็ดนะครับ เห็นบ่สี่เจ็ดบ่
อืม
นั่นเนาะ
แม่น
โอ้ยสี่เจ็ด งวดนี้เห็น
นั่นเพิ่นสิให้ทั้งบนทั้งล่าง
สี่เจ็ดโอ้ยสี่หนึ่งห้าตัวนั้น
<laughs> บ่
เห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่สูงสูง
อืม ก็นั่นล่ะก็เห็นอยู่สูงๆนั่นล่ะโถนี่ล่ะ
สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดนะครับ เห็นบ่ชัดเจน โอ้ยสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับสี่หนึ่งห้าอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนสี่เจ็ดตัวใหญ่นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ สี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ด เอา คักแล้วล่ะครับบาดนี้ เพราะว่าจะมีเว้นเว้นอยู่งวดหนึ่งนี่เนาะที่เขาบ่ได้บ่ได้มาแม่นบ่
แม่น
งวดที่ผ่านมาบ่ได้ซอง แม่นบ่
อืม
งวดผ่านมาบ่ได้ซองงวดนี้มาซอง เห็นทั้งสามตัวและสองตัวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เห็นทั้งสามตัวและสองตัว แม่บัวมาเห็นอีกแล้วนะครับอยู่ที่ต้นไม้ต้นดังกล่าว ต้นไม้ต้นนี้ให้สี่งวดซ้อนแล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับถ้าเขาหางวดต่อกันนะครับเพิ่นจะให้ปลุก ศาลให้นะครับ แต่ว่า มาพลาด นะครับกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อเว้ยญาเด้อ งวดนี้เป็นงวดแรกเพราะว่าญาให้ผิดมา งวดหนึ่งแล้ว นะครับ ก็เลยบ่ได้ครบหางวด เอางวดนี้เป็นงวดเริ่มต้นใหม่เด้อยาเด้อ ถ้าเขาหางวดต่อกันนะครับ ลูกหลานก็จะมาปลุกศาลให้เนาะครับเนาะ จะปลุกศาลญาให้ อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับจะขออนุญาต กับ ท่านพระครู เพื่อจะปลุกศาลให้ปลุกศาลให้ญา งวดนี้เป็นงวด แรกนะครับนับหนึ่งในงวดนี้นะครับเพราะว่าสัญญากันมาห้างวดนะครับ ซึ่งก็เขามาแค่สี่งวด เข้ามาสี่งวดมาพลาดงวดหนึ่งนะครับมาเริ่มต้นใหม่งวดที่หนึ่ง ถ้าเขาต่อกันหางวดก็คงจะได้ทำตามคำมั่นสัญญาตามสัจจะวาจาก็จะได้ปลุกสารให้ยา นะครับ เอาก็มาลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับว่าญาเพิ่นจะให้ ได้ต่อช่วงกันทั้งหางวดบ่นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเห็นแล้วครับงวดนี้นะครับ สี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดนะครับสี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดตัวใหญ่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่ช่วงนี้นะครับสี่ สี่เจ็ดนะครับเป็นเปลือกไม้นะครับโดยที่ว่าบ่ได้ตกแต่งหยังใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนทางด้านบนนะครับ ที่สูงสูงขึ้นไปจะเห็นเป็นสี่หนึ่งห้านะครับ เอากระขอให้ออกเด้อยาเด้อจะขอให้ออกอุ้ย ขอให้ออก สี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดนะครับ ถ้าเขาต่อกันหางวดลูกหลานจะมา เฮ็ด หอเฮ็ดห้องให้นะครับขออนุญาตกับพระอาจารย์มาคอยมาเฮ็ดหอเฮ็ดห้องให้ เอา ครับพินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าก็เคยให้ได้แท้ๆนะครับอยู่นี่สี่งวดนะครับ งวดที่ห้าพลาดนะครับ หรือว่าญาเพิ่นอยากจะให้ไปเรื่อยๆนะครับเพิ่น จึงได้ให้พลาดงวดหนึ่ง นะครับบัดนี้ ญาจะให้อีก ห้างวด ถ้าได้ห้างวดก็คงจะ ได้ปลุกสารให้ญา นะครับตามสัจจะวาจา ที่ได้ให้ไว้นะครับ เอาทางด้านนี้บ่เห็นแล้วนะครับ ก็คือเห็นสี่หนึ่งห้านะครับ โดยแม่บัวมาเห็นไว้ก่อนนะครับเห็นหนึ่งห้าแต่แอดมาเห็นเป็นสี่หนึ่งห้าแล้วก็สี่เจ็ดนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ อยู่ที่ต้นไม้นะครับ อยู่ที่วัดป่าดงนาเพื่อนนะครับแม่บัวฝันแม่นเพิ่นก็เห็นแล้วนะครับ สี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เห็นกันชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สี่หนึ่งห้ากับสี่เจ็ด ของแม่บัวฝันแม่นนะครับ ซึ่งแม่บัวฝันแม่นตื่นขึ้นมากับไปเบิ้ง อยู่ที่ต้นไม้ต้นดังกล่าว นะครับงวดนี้เห็นจะๆแล้วนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับบ่ได้เบิ้งบ่ได้ร่วมกันนะครับ งวดนี้เห็นกันแล้วนะครับ จะเป็นงวดที่หกบอสำหรับอยู่ที่ต้นไม้แห่งนี้นะครับซึ่ง ห้างวดพลาดงวดหนึ่ง งวดนี้จะเริ่มต้นไม้บอนะครับจะเข้าบอนะครับถ้าเข้านะครับหางวดซ้อนจะได้ปลุกสารให้ยานะครับ เอา กับพินิจพิจารณาเอานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมักชอบกระจัดขัดกระพานนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ บ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ช่องทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะความรับให้จากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้แก่ทางช่องทองใสพารวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ความลับจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้ามื้อนี้มีช็อตเด็ดๆนะครับ อยู่ที่วัดป่าดงนาเพลินนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี ครับผม